สาธุ Okāsa okāsa. วันนี้ก่อนนอน ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขอยกนิ้วทั้ง 10 นิ้วของข้าพเจ้ายกขึ้นหว่างคิ้วอันงามโสภา ขอบูชาแก่บรมครูปู่เฒ่า องค์ก่อนเก่าปัจจุบัน ตลอดทั้งครูยันต์ ครูว่าน และครูยา ครูตำรับ และครูตำรา ครูนะโม ก ข และ ก กา ครูอักขระขอมไทยจนจบหมดสิ้น อันข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามา บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านบรมครูทั้งหลายจงเสด็จมา ณ สถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ เพื่อโปรดประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จให้แก่ข้าพเจ้า สัพพกิจจังการงาน สัพพกิจจังการ สัพพกิจจังกิจจานุกิจ ซึ่งบำเพ็ญกรณียกิจให้เสร็จสม อย่าอยู่ค้างขัดข้องแรมนานเลยนา สัพพกัมมัง การงานผดุงเพื่อบำรุงรักษา อย่าเรื่อดอย่าโรยรา อย่าโรยช้า จงสำเร็จพลันเทอญแลนา สัพพสิทธิตถาคโต พระสรรเพชญเสด็จมา มารมอดไหม้ฉันใด ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงแผ้วแคล้วคลาดพ้นภัยพาน สัพพสิทธินิรันตรัง อีกราชลาภทุกสิ่งสรร จงนิรันดรหลั่งล้นมา ดังหนึ่งนทีธารท่วมท้น อย่าอยู่ขาดสูญเลยนา สัพพสิทธิภวันตุเต ขอสรรพมรชัยทั้งหลายอันข้าพเจ้าได้พร้องพร่ำอาราธนาบารมีของท่านปกปักรักษาคุ้มครอง ณ วันนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกรูปทุกปาง อันข้าพเจ้าเคารพสักการะบูชามาทุกภพทุกชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกรูปทุกปาง อันเป็นบรมครูปู่เฒ่าแห่งข้าพเจ้ามาทุกรูปทุกปาง บัดนี้ข้าพเจ้าขอสักการะวันชาวันทาอภิวาทท่านแล้ว ขอบารมีแห่งท่านทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองลูกให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยภยันอันตรายทั้งหลายอย่าได้มาก้ำกลาย ให้มีทรัพย์อเนกอนันต์ รอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีเงินมีทองใช้หนี้ใช้สินให้เร็ววันอย่าอยู่ขัดสูญ ให้มั่งมีสีสุข ให้มีกายธาตุสังขารสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปเทอญ สาธุ